เอาละค่ะหน้าหนาวแบบนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อย ถ้าเกิดว่าพูดถึงทุ่งทานตะวันเข้าไปกันที่จังหวัดสระบุรีแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงทุ่งปอเทือง
อืม ค่ะ อืม
รู้จักกันไหมฮะ
เป็นคือรู้เพราะว่าเป็นดอกไม้สีเหลืองคล้ายๆกับทานตะวันคือวันก่อนเนี่ยอ่านข่าวแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อปอเทืองนี่เขาคล้ายๆกับทานตะวันเหมือนกันเวลาเขาบานแล้วก็เป็นสีเหลือง
ใช่
อืม
สะพรั่ง
เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกกันค่ะ
ครับ
โอ้โหเห็นไหม
อ๋อนี่คือดอกปอเทืองเหรอครับ
สวยจังเลย
นี่คือดอกปอเทือง
อืม
สวยงามนะคะตอนนี้ก็ออกดอกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปชมความงามกันค่ะสภาพอากาศที่หนาวเย็นในจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ส่งผลให้ดอกปอเทืองที่เกษตรกรตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางปลูกไว้ในพื้นที่กว่า10 ไร่เนี่ยแหละค่ะออกดอกสีเหลืองอารามเต็มไปหมดเลย ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ไปชมความงามกันนะคะนายดำรงไกรสิทธิอายุ51 ปีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่8บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเข้ารับการอบรมการปลูกต้นปอเทืองจากเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่ว ลักษณะของต้นปอเทืองก็จะเป็นพุ่มไม้ ความสูงประมาณ 1-2 เมตร
อืม
ลำต้นกลมใบยาวเรียวแหลมฝักเป็นรูปทรงกระบอกยาวประมาณ 6 มิลลิเมตรใช้ต้นทุนในการปลูกต่ำมากแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ ส่วนเมล็ดปอเทืองนะคะเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วก็จะนำไปตากแดดขายได้ด้วยขายได้ราคากิโลกรัมละ 30-40 บาท
อืม
หลังเก็บฝักแล้วเกษตรกรก็มักจะไถกลบกลายเป็นปุ๋ยพืชสดคุณภาพดีใช้ปรับสภาพดินได้อีกด้วยค่ะ ขณะที่ทุ่งปอเทืองนะคะตอนนี้เขาบอกว่าได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวของจังหวัดพิษณุโลกให้ประชาชนเนี่ยไปเที่ยวชมความงามคล้ายๆกับทุ่งทานตะวันอย่างที่คุณอรัชพรบอกไป นะคะสวยงามมากๆ
อืม
ไปเที่ยวกันได้นะที่จังหวัดพิษณุโลกไทยเที่ยวไทยช่วยไทยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย
คือถ่ายมานี่คงสวยมากเพราะด้านหลังเป็นเขาด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บรรยากาศคงจะดีมากด้วยนะฮะพิษณุโลกนะครับ